สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องแหวนแหวน
น้องน้ำเพชร
ชาแนล นะคะ วันนี้เรามา เล่นเรา
เรามา
ทำ challenge นะคะทุกคน challenge ของเราในวันนี้ก็คือ ตอบความจริงนะคะก็คือ สมมติว่าแหวนแหวนจะถามนะคะว่าใครเรียนเก่งที่สุด แล้วแหวนแหวนก็จะชี้ตัวเองนะคะเพราะแหวนแหวนเก่งกว่าน้องน้ำเพชรเยอะมาก ก็จะชี้แบบนี้นะคะ แต่ถ้าแหวนแหวนจะชี้น้องน้ำเพชร
แต่
แบบนี้นะคะ ถ้าจะเลือกน้องน้ำเพชรแบบนี้เลย ลองน้ำเพชรลองทำดูสิครับ ลองดู
ชึบ
น้องน้ำเพชรแล้วก็พี่แหวนลองชี้พี่แหวน
ชึบ
โอเค ขยับมาหน่อยโหได้ครึ่งหน้าเลย เนี่ยนะคะมาเริ่มเลยคำถามแรกให้น้ำเพชรทายก่อน
อืม เออ
ถามไม่ใช่ทาย แต่บทลงโทษถ้าใครไม่พูดความจริงก็โดนแป้งนะคะ นี่ก็เป็นแป้งที่แหวนแหวนกับน้องน้ำเพชรใช้อยู่ทุกวันเลยนะคะ
ใช่
เป็นสีม่วงค่ะ เป็นแคร์สีม่วงนะคะ ก็หอมค่ะ เป็นดอกอะไรอ่ะ
เพิ่งอาบน้ำมา
มา เริ่มเลยมาถามมา
นึกออกแล้วใคร กิน หมูกระทะหมดก่อน
อะไรอ่ะ มั่วเล่าเดี๋ยวพี่แหวนแหวนทายก่อนดีกว่าค่ะ ใครชอบเล่นโทรศัพท์เยอะที่สุด
เพชร
น้องน้ำเพชรนะคะน้องน้ำเพชรเล่นจนโมโหพี่แหวนแหวนเลย แต่ถ้ายอมรับก็โดนนะคะ ถือว่าถ้าใครเป็นคนชี้ก็โดนเหมือนกัน <laughs> เราจะถามคำถามที่ไม่ดีก่อนนะคะ ก็คือแบบดื้ออะไรประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเอาประมาณนี้พอเราเป็นห่วงน้องอ่ะ เนี่ย
ปลาแบบไหนก็ได้
ขยับมาหน่อยดิ
เอาครึ่งหน้าเหมือนเดิมเลย เอาเลยจับโดนแป้งแล้วทาแป้งทา
เรียบร้อยค่ะทุกคน
มีน้ำลายด้วย
ทุกคน พอ อ่ะต่อไปตาน้องเพชรทายค่ะ
สอง
ถามไม่ใช่ทายตลอดเลย
ใครชอบ อาบ น้ำนานที่สุด
พี่เป็นแหวนค่ะทุกคน ไม่ใช่ พี่ถามที่เรื่องไม่ดีก่อนแบบใครดื้อใครนิสัยไม่ดีอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
เอาใหม่นะคะทุกคน เป็นแหวนอาบน้ำนะเพราะว่าแหวนเป็นผู้หญิงค่ะมันก็ต้องแบบ ถามสิ
ใครชอบพูด คำ อยากเยอะที่สุดเพชร
เพชรอ๋อ
โดนอีกแล้ว
น้ำเพชร
พอ
นะคะ
โลตัสมามันก็จะพูดคำหยาบทุกครั้ง
แล้วก็เพื่อนเพื่อนน้ำเพชรมานะคะ น้ำเพชรก็จะพูดคำหยาบแล้วก็จะด่าจะว่าพี่แหวนแหวนนะคะด่าว่า นี่แหละสมน้ำหนักมาโดนอีกค่ะทุกคน เอาแค่นี้พอ
ไม่เป็นไรเอาเยอะไปเลยทาแป้ง
ไม่
เนี่ย
มันต้องมีหลายรอบไงมันต้องมีหลายรอบ
ตรงเนี้ยยังทายังไม่หมด
มันมีหลายรอบเข้าใจไหม โดนตบโดนตบอันนี้โดนตบค่ะทุกคนอันนี้โดนตบ คำถามต่อไปคือแหวนทายใช่ไหมคะ ใครชอบเถียงแม่ที่สุด พี่เหรอ น้ำเพชรเด้อ
พี่แหวน
น้องน้ำเพชรอ่ะเล่ามาเล่ามา
เนี่ยตอนนี้พี่แหวนอะ เล่นโทรศัพท์อยู่แม่บอกว่าไปตากผ้าอาบน้ำก่อนแต่ พี่แหวนก็ยังนั่งเฉยๆอยู่เลย
พี่ไม่ใช่พี่แบบนั้นแหละ พี่เป็นคนแบบนี้นะคะทุกคนก็คือแม่สาให้ไปทำอะไรก็จะไปทำก่อนแล้วค่อยมาเล่น น้องน้ำเพชรนั่นแหละ
ไม่ใช่
ก็ได้ค่ะทุกคนก็ทางคู่อ่ะ ก็เท่ากันน่ะ งั้นก็โดนทั้งคู่
ใช่เดี๋ยวแม่ขอเทก่อน
พอ พี่เทเพนนิดเดียวเองอ่ะมาแบ่งพี่
อ่ะอ๋อ อ๋อ
ทารอบเดียว ทุกคน เข้าจมูกอะโอ้โหรอบเดียวเหมือนทาหลายรอบแล้วอะ
แม่งให้เป็น
แบ่งอะไรล่ะโอ้ ดูสิคะ เข้ามาในหัว
ดูขาทั้งคู่
แป้งอุ้ยแป้ง
เฮ้ยเฮ้ยดู
เป็น challenge ที่สนุกโอ้โหกำแพงแล้ว มาคำถามต่อไปพี่แหวนเอ้ยน้องน้ำเพชรทายเหมือนใส่หน้ากากเลยอะ
ใครชอบ เอิม ปั่น จักรยานแล้วก็
อันนี้มัน
ไม่ใช่ถึง
อ๋อมีต่อ
ปั่นจักรยานแล้วพูดคำหยาบไปด้วย เพนนี่แหละ
โอ้พี่เหมือนก็ปั่นก็ชอบร้องเพลงไปด้วยค่ะแบบ เอ๊ะเรามาสิดมือ อะไรประมาณนั้น
ต้องโดนอีกแล้วใช่ไหม
ทาตรงไหนก็ได้นะคะทุกคนน้ำเพชรลุกขึ้น
ได้ ทาขาแน่
ไม่ใช่ ลุกขึ้นนี่พุงของน้ำเพชรนะคะทุกคนพุง
โคตรอ้วนเลย
ปัง
โอ้ย ยิ่งเจ็บท้องอีก
นั่งนี่ค่ะทุกคน
นี่
โจนซิกแพค วันแพ็คมากกว่า เอ๊ะไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ มากันทุกคนตา ใครตาพี่แหวนแหวนโอ้เจ็บ เอ้าใครชอบเล่นของเล่นแล้วไม่เก็บ
เพชร
เราจะเวทนะคะทุกคน
ดังโดนอีกแล้วเอาเยอะๆอีก เอาอีก
เราทำขานะคะ น้ำเพชรก็จะทาโลชั่นแบบแป้ง นิดนึง อ่ะตาน้องน้ำเพชรนะครับ
ใครชอบ
มาอยู่ในกล้อง
ใครชอบ คนนี้คำถามดีแล้วใช่ไหม
อ่ะคำถามดีบ้างนะคะทุกคน ถ้าคำถามดีคนถามโดนปะแป้ง ไม่เอาดีกว่านะคะทุกคนเราไม่ปะแป้งแล้วเนาะ
ใช่ดูหน้าดูหน้าดูหน้าเวทสิเนี่ยฮะ
เฮ้ยทุกคนค่ะน้องเพชรชอบเล่นมีดอันนี้มากเลยค่ะเราจะไปเผาทิ้งในวันพรุ่งนี้นะคะทุกคน อ่ะน้องเพชร น้องเพชรเร็วๆคำถามดี
ใครชอบอาบน้ำนานที่สุด
พี่แหวนแหวนนะคะ อ่ะคำถามต่อไป
ตาพี่แหวนแหวน
ใครสวยที่สุด
พี่แหวน
ใครหล่อสวยที่สุด
ฮิต
พี่แหวนแหวนนะคะเพราะว่า พี่แหวนแหวนก็หล่อได้ทุกคนยังไม่เห็นแนวของพี่แหวนแหวนหรอกค่ะ ไม่เห็นแนวของแหวนแหวนนะคะไม่ใช่พี่แหวนแหวน ก็ อ่ะ
ใครชอบ เปิดพัดลมแล้วก็โทรทัศน์ ทิ้งไว้
ดอกน้ำเพชรนะคะทุกคน
ใช่
นี่มันคำถามไม่ดีไม่ใช่ ตอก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 
ไม่ใช่
ถามเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน
ใช่
ตามไปนะคะใคร
อ้าวยังไม่ได้โดนปะแป้งเลย
ไม่ต้องไงไม่ต้องโดนของอันนี้ไม่ต้องโดนอ่ะใคร อ่ะถามอะไรก็ได้ดีกว่าค่ะทุกคนไม่ปะแป้งแล้วนะ ใครดื้อที่สุดน้องน้ำเพชรนะคะ น้องน้ำเพชรเลย อ่ะคำถามต่อไปน้ำเพชร โอ้
ใครชอบแกล้งพี่แหวนมากที่สุด
อ้าวอันนี้มันกำหนดชื่อก็เป็นน้ำเพชรนะสิ ทุกคนค่ะ มันแหวนอะโดนน้องเพชรแกล้งทุกวันเลยอะ
ไปแล้วพูดแบบนี้ไปแล้ว
อ้าวเฮ้ย
<laughs> หยอกหยอกเดี๋ยวไปเอาขนมมากินแป๊บ
อ้าว งานอยู่ในช่วงรีวิวขนมด้วยนะคะทุกคน
เอางูไปด้วย
นี่ค่ะทุกคนนี่ก็คือสภาพงูที่เรารีวิวไปตั้งแต่คลิปที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะคะนี่ค่ะสภาพงู ทุกคนเราจะเอาแกงงูฉกพี่แหวนนะคะน้องเพชรไม่เชื่อค่ะ โอ๊ยโอ๊ยงูฉกโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยโอ๊ย โอ๊ยช่วยด้วยโอ๊ยเพชรงูฉกให้
เราสอบแม่
เอ้า งูฉกพี่ ปัดโถมาทุกคนไม่ได้ผลเลย ดูหัวมันแหวน
ยังไม่เสร็จอีกหรือไง
อ่ะ ขนม
ยังไม่เสร็จครับ ถ่ายคลิปยังไม่เสร็จ
อาจจะไม่ได้อยู่ มารีวิวขนมนะคะทุกคน
รอให้กูไปถ่ายของพรุ่งนี้ก่อนใช่ไหม
นี่ปอกใส่ดาบ
แป๊บเดียว
นี่นี่
นะคะทุกคนขนม
นี่เดี๋ยวดูให้ชัดๆเลย
โอ้ยตาย จะไม่ดีพอแล้วนี่ค่ะทุกคนเป็นขนม
เห็นเด็ด ชิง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 
ฟันไบใช่ไหมใช่ค่ะฟันไบ เป็นขนมฟันไบนะคะนี่โอ้โหกล้องเองหัวแม่ก็หน้าอะไรคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ
มาให้ดูใกล้
เนี่ยค่ะมันจะมีไส้อะค่ะ
ๆทำช็อกโกแลต
อร่อยนะคะทุกคนงั้น ดูสิค่ะทุกคนก็ยัง สำหรับคลิป <laughs> พอแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ น้ำเพชรจะจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราสองคนด้วยนะคะอย่าลืมติดตามนะแล้วกดกระดิ่งด้วยล่ะบ๊ายบาย
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ติ้ง ปัง
ปัง
อ้าวเฮ้ย